สูตรลับเรียนเร็วจำแม่นทุกภาษาแบบอัจฉริยะทำยังไง วันนี้นะคะติน่าก็จะมาย่อที่ติน่าให้สัมภาษณ์อาจารย์บัณฑิตนะคะ ก็มีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันที่เราสามารถนำมาปรับใช้ทำให้เราเนี่ยความจำดีนะคะ แล้วก็สามารถเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม โอเค จากในไลฟ์เนาะก็ยาวประมาณชั่วโมงกว่าๆใช่ไหม <laughs> ติน่าก็มาสรุปให้มีทั้งหมด 7 ข้อ ข้อแรกนะคะ ก็คือ 1. เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่เมืองนอก โอเคป่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่เมืองนอกถึงจะพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าติน่าก็เห็นมาหลายๆคนมากเลยนะคะ ที่มาอยู่อเมริกาแบบเป็น 10 ปี 20 ปีเงี้ย ก็ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าเขาคลุกคลีอยู่แต่กับคนไทย ไปไหนมาไหนแต่กับคนไทย ทำงานอยู่แต่กับคนไทยนะคะ เขาก็เลยไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักทีนะคะ ในทางกลับกันมีคนไทยหลายคนนะที่อยู่แต่ประเทศไทยแต่ก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ อย่างบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้าคุณติน่าติน่าอยู่เมืองนอกคุณติน่าพูดภาษาอังกฤษได้นี่จะมาอะไร <laughs> อะไรอย่างงี้ใช่ไหมติน่าเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่ประมาณม.5 ม.6 แล้วนะคะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าทำเองติน่าฝึกเองนะคะ พยายามไปพูดกับชาวต่างชาติ ตอนนั้นมีครูฝรั่งที่โรงเรียนอะไรเงี้ย ก็พยายามไปพูดกับเขา พยายามไปทักทายเขา พยายามหาหนังสือมาอ่าน พยายามฟังเพลงนะคะ หาเนื้อเพลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวว่าเราอยู่ที่ไหน โอเคป่ะ ถ้าเราพยายามนะ เราก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ข้อ2นะคะก็คือเราต้องชอบอะไรที่เราชอบเนี่ยเราก็จะทำได้ดี แต่ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเราก็ทำไมเราก็ไม่อยากทำเราก็เบื่อเราก็ขี้เกียจทำนะคะ อย่างบางคนเนี่ยไม่ชอบภาษาอังกฤษในห้องเรียน ไม่ชอบเรียนในห้องเรียน ก็ไม่ต้องไปเรียน <laughs> เข้าใจว่าก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องอะไร อย่างติน่าเนี่ยติน่าก็ไม่ชอบนะตอนที่เรียนภาษาอังกฤษในห้องเรียนนะคะ เพราะว่ามันน่าเบื่อไม่ให้เรียนไวยากรณ์เรียนอะไรเงี้ยมันน่าเบื่อ พูดตรงๆเลยนะติน่าเรียนแค่ให้สอบผ่านติน่าได้เกรด A ตลอดได้เกรด 4 ตลอดนะตอนที่อยู่ไทยนะคะวิชาภาษาอังกฤษ แต่เรียนแล้วก็ลืมเอาจริงคือท่องท่องท่องไปให้สอบผ่านแล้วก็ลืม แต่ว่าที่พูดได้เนี่ยคือเรียนจากสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ว่าจะเป็นหนังนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงเนี่ยติน่าก็หาเนื้อร้องมา คือไม่ใช่ฟังเพลงแค่แบบเพลินๆผ่านๆอะไรเงี้ยไม่ฟังแล้วหาเนื้อร้องมาแล้วพยายามร้องตามนะคะ มันก็ทำให้ตัวเองทำไมได้ซึมซับภาษาอังกฤษ หรือว่าอาจารย์บัณฑิตนะคะอาจารย์บัณฑิตเนี่ยชอบอ่านหนังสือเขาก็ไปเอาหนังสือที่ตัวเองอ่ะชอบอ่านมาอ่านโอเคไหมไม่ใช่ว่าไปหาหนังสือพิมพ์ที่แบบเมื่อ 20 ปีที่แล้วแล้วก็มานั่งอ่านนั่งแปลอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้ชอบอ่ะถ้าเราไม่อินเราก็จะทำได้ไม่ดีโอเคไหมหรือว่าถ้าสมมติว่าเราแอบชอบใคร สมมติเราแอบชอบฝรั่งคนไหนเนี่ยมันก็ทำให้เราทำไมอยากที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เพราะเราอยากที่จะไปคุยกับเขาเราอยากที่จะไปพูดกับเขาถูกไหมลองหาดูนะคะลองหาดูหาสิ่งที่ตัวเองชอบทำค่ะต่อไปอย่างที่3นะคะก็คือการอ่านหนังสือ2ภาษานะคะเราอาจจะไปหาหนังสือภาษาไทยมาแล้วก็ไปหาหนังสือภาษาอังกฤษมาเสร็จแล้วเนี่ยก็มาอ่านเทียบกัน เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ซึมซับทั้ง2อย่างไปได้พร้อมๆกันโอเค อย่างถ้าสมมุติว่าเราไปหาหนังสือภาษาอังกฤษเลยเงี้ยแล้วเราก็จะอ่านไม่รู้เรื่องเข้าใจว่าแล้วมันก็จะแปลไม่ออกแล้วเราก็จะคิดว่าตัวเองโง่เข้าไปอีกเราจะคิดว่าตัวเองโง่เราจะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีความจำไม่ดีใช่ไหมแต่จริงๆคืออะไรคือเราเรียนผิดวิธีเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นลองดูลองไปหาหนังสือ2ภาษาดูติน่าก็มีหนังสือมาแนะนำนะคะนี่เป็นหนังสือที่ติน่าทำเอาไว้นะคะกับปุกีหนังสือนิทานก่อนนอนสอนเด็ก2ภาษานะคะมันก็จะมีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษให้เทียบกันเลยนี่ให้ข้างๆกันแบบนี้เลยเห็นไหมนี่เห็นไหมมันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ข้างขวาแล้วก็ภาษาไทยอยู่ข้างซ้ายนะคะเราจะได้ค่อยๆอ่านไปแล้วก็เทียบกันไปซึ่งก็เข้าสู่เคล็ดลับที่4ก็คือให้อ่านภาษาไทยก่อนถามว่าทำไมเราต้องอ่านภาษาไทยก่อนเราต้องอ่านภาษาไทยก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจคร่าวๆโอเคว่าเข้าใจคร่าวๆเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูภาษาอังกฤษพอเราดูภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะได้ใจความเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้คำศัพท์ว่าอ๋อคำนี้มันเป็นแบบนี้มันใช้แบบนี้รูปประโยคมันเป็นแบบนี้โอเคว่ามันจะทำให้เราไม่รู้สึกไอ้นี่ด้วยท้อด้วยเพราะบางคนเนี่ยไปอ่านภาษาอังกฤษก่อนใช่ป่ะแล้วก็พยายามไปแปลให้มันเหมือนภาษาไทยซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่มีประโยชน์ดอยอะไรเลยที่ได้บอกหลายครั้งมากว่าการแปลภาษาเป็นหน้าที่ของนักแปลภาษาโอเคป่ะเราไม่ใช่นักแปลภาษาอย่าไปแปลไม่ต้องไปแปลนะคะอ่านให้เข้าใจความหมายโดยรวมพอเสร็จแล้วเราไปดูภาษาอังกฤษปุ๊บเฮ้ยได้ว่ะได้แล้วก็เริ่มแบบมีกำลังใจเราเข้าใจหน่อยหนึ่งว่ะเราอ่านไปเรื่อยอ่านจบเล่มนะก็ได้ภาษาระดับหนึ่งแล้วอ่านสัก10รอบนะเก่งแน่นอนนะเก่งแน่นอนเล่มนี้ใครสนใจนะก็ราคา 1,100 บาทนะคะมีซีดีให้ด้วยนะคะหรือถ้าใครไม่มีเครื่องเล่นซีดีก็มีไฟล์เสียงให้ด้วยเป็นเสียงพูดนะคะก็ฟังไปด้วยแล้วก็อ่านไปด้วยก็ได้นะคะต่อไปนะคะข้อ 5 คือการหลีกเลี่ยงไวยากรณ์น่าเบื่อนะคะเพราะไวยากรณ์ทำไมมันน่าเบื่อมากแล้วก็คนเราเนี่ยสามารถเรียนภาษาได้โดยที่ไม่ต้องเข้าใจไวยากรณ์นะคะภาษาเนี่ยมันเป็นพรสวรรค์ของมนุษย์มันเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งเดียวในโลกที่สามารถเข้าใจหลักไวยากรณ์ได้โดยที่ไม่ต้องเรียนไวยากรณ์ด้วยนะโอ้โหเรามหัศจรรย์ไหมอะเรามหัศจรรย์มากเลยใช่ไหมเพราะว่าอะไรลองสังเกตดูตอนที่เราเด็กๆใช่ไหมพ่อแม่เราก็ไม่ได้มาสอนไวยากรณ์ภาษาไทยให้เราไม่มีพ่อแม่คนไหนแบบว่ามาลูกมานั่งนี่นะอักษรกลางอักษรต่ำอักษรสูงนี่นะผันการผันวรรณยุกต์นี่นะคำนามคำกริยาไม่มีเรามาเรียนตอนไหนเรามาเรียนในโรงเรียนเรามาเรียนตอนโตแล้วใช่ไหมครูสอนภาษาไทยเขาก็มาบอกนี่หน้าที่ของคำเป็นแบบนี้ประเภทของคำเป็นแบบนี้การเรียงประโยคเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรามาเรียนที่หลังถูกปะแล้วจริงๆเนี่ยเรียนไปแล้วลืมไปแล้วด้วยเนี่ย <laughs> ใช่ปะหลายๆคนเนี่ยลืมไปแล้วใช่ไหมวิธีเรียนไวยากรณ์ภาษาไทยมาเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่จำเป็นนะเพราะมันไม่จำเป็นฝรั่งเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้เขาก็ไม่เข้าใจไวยากรณ์เขายกเว้นว่าเขาเป็นครูเขาถึงจะเข้าใจนะคะและทีนี้เนี่ยไม่เข้าใจไวยากรณ์แล้วเราจะพูดภาษาอังกฤษได้ยังไงบางคนอาจจะงงอ่ะมันต้องเข้าใจไวยากรณ์ก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็อย่างที่บอกเนี่ยเวลาที่เราอ่านนะเข้าใจว่าเวลาที่เราอ่านแล้วเราเทียบเทียบกันอะไวยากรณ์มันจะมาเองนะคะ อย่างตีน่าเนี่ยตีน่าก็เพิ่งรู้ตัวนะว่าทำตามที่แบบอาจารย์เขาบอกมาทุกอย่างเลย คือตีน่าเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบ อย่างตอนที่ตีน่าอยู่ในห้องเรียนเนี่ยตีน่าไม่ชอบไวยากรณ์มาก แล้วที่เรียนไปนะคือเอาแค่สอบผ่านนะเรียนไปจำไปแล้วก็เอาไปสอบแค่นั้นจบ แต่ที่พูดได้นะพูดได้ตั้งแต่ตอนที่อยู่ไทยแล้วนะคะ เป็นเพราะว่าหาความรู้เอาเองนอกโรงเรียนนะคะ แล้วตอนที่น่าเรียนไวยากรณ์ได้จำแม่นที่สุดนะคือตอนที่ตีน่าอ่าน ตอนที่ตีน่ามาอยู่เมืองนอกเนี่ยมันไม่มีหนังสือภาษาไทยให้อ่านใช่ไหมแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบการอ่านแล้วชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มากเออนะคะ ก็เลยแบบเออซื้อแฮร์รี่พอตเตอร์มาอ่านก็ได้ เพราะว่าเราเคยอ่านภาษาไทยมาแล้วไง ก็เลยมาอ่านภาษาอังกฤษ พอมาอ่านภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บ เฮ้ย มันเหมือนแบบสมองมันปลดล็อกอะไรสักอย่างแบบตึ๊ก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 เลยอะคือมันเห็นไวยากรณ์ทุกอย่างเลยอะเห็นแบบอ๋อ มันเป็น past tense เพราะมันเป็นอดีตเขาใช้แบบนี้ อ๋อ มันเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง ที่เราเคยเรียน อ๋อ นี่เป็นแบบนี้ปัจจุบันเขากำลังพูดอยู่เขาใช้ ing นู่นนี่นั่น คือมันมาหมดเลยอะมันทำให้ตัวเองแบบเข้าใจแบบกระจ่างหมดเลยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเคร่งไวยากรณ์อย่าเริ่มจากไวยากรณ์ แล้วหลาย ๆ โรงเรียนหรือว่าหลาย ๆ สถาบันสอนภาษานะ สอนผิดมหันต์เลยคือเริ่มมาบทแรกนะ มาไวยากรณ์แล้ว อันนี้นะคะ present simple tense เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแบบมันไม่ได้ผลโอเคมันไม่ได้ผล ถ้าใครอยากเรียนภาษาอังกฤษแบบได้ผลนะติน่ามีคอร์สนะ ชื่อคอร์สว่า The Secret English นะคะ The Secret English เนี่ยก็คือการเรียนภาษาอังกฤษจากกฎแรงดึงดูด หรือว่าการปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เราพูดภาษาอังกฤษ หรือว่าการปลดล็อกสมองของเราความสามารถของเรานะคะ ให้เราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าติน่าเนี่ยสอนมาหลายคนแล้วแล้วติน่าก็สังเกตว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวนะเว้ยว่าเราจำไวยากรณ์ได้ มันไม่เกี่ยวว่าเราจำคำศัพท์ได้ แต่ทำไมเรานำออกไปใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในหัวโอเคไหมแล้วเราก็เรียนแบบเราเรียนกลับหัวกลับหางอะเราไปเอาไวยากรณ์มาขึ้นก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปพูดแล้วเราก็ไปอ่านแล้วก็ไปฟังอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่ได้ผลโอเคว่าเราต้องปลดล็อกจากตัวเราก่อนข้างในเราก่อน ถ้าเรามีทัศนคติที่ไม่ดีกับภาษาอังกฤษ ถ้าเราไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ ถ้าเราไปติดมัวแต่ไปยึดติดอยู่แต่ว่าฉันอายุเยอะแล้วฉันความจำไม่ดีความจำสั้นนะคะ ยังไงเราก็ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะฉะนั้นนะคะในคอร์สนี้นะคะ The Secret English เรียนภาษาอังกฤษจากกฎแรงดึงดูดนะคะติน่าก็จะมาปลดล็อกทุกอย่าง แล้วเราก็จะมาเริ่มต้นใหม่มาเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถพูดภาษาอังกฤษได้โอเค ถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะราคา 8,900 บาท แต่ว่าตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นอยู่ถึงสิ้นเดือนนะ จาก 8,900 บาทนะคะ เหลือ 5,555 บาท โอ้โห 555 นะ 555 จาก 8,900 นะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เนาะ 30 มิถุนายน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาใน Line แอดก็ได้ @tinavocab นะคะ แคปหน้าจอมานะ ทักมาใน Line @tinavocab หรือว่าถ้าใครดู Facebook อยู่นะคะ ก็สามารถพิมพ์ว่าสนใจคอร์สได้ข้างล่างนี้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ก็คืออย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีวันรู้เลยว่าความเป็นมาของเขาเป็นยังไง เราไม่รู้ประวัติเขาเลย เราไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาโอเคไหมอย่างบางคนเนี่ยมาเปรียบเทียบตัวเองกับอะไรกับตีน่าว่าเอ้าก็เรียนภาษาอังกฤษมาตั้งหลายปีแล้วค่ะเรียนมาปี 2 ปีแล้วค่ะ ยังไม่เห็นพูดได้เก่งแบบคุณตีน่าเลย เอ้าตีน่าเรียนมาเป็น10 ปี <laughs> ก็เลยว่าติน่าเรียนมาเป็น10 ปีแล้วติน่าก็พยายามมากเลยขวนขวายมากเลยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือกับเพื่อนเราก็ตามเราไม่มีวันรู้เลยว่ามันกลับบ้านไปมันทำอะไรมันกลับบ้านไปมันไปซุ่มอ่านหนังสือวะมันไปซุ่มดูคลิปสอนภาษาใครวะเราไม่รู้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นับความสำเร็จของตัวเองจากตัวเองนะคะเช่นถ้าสมมติว่าเราตั้งใจว่าเราจะท่องคำศัพท์ให้ได้50คำแล้วเราท่องได้แค่ทำไมแค่25คำใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเออดีว่ะเราได้ตั้ง25คำเนี่ยนะคะอย่าไปทำร้ายตัวเองอย่าไปแบบว่าฉันเนี่ยหัวไม่ดีนี่เห็นไหมห่วยแตกอีกแล้วความจำไม่ดีความจำสั้นอะไรเงี้ยเรายิ่งบอกตัวเองแบบนั้นนะสมองมันก็จะปิดเลยเพราะว่าสมองมันก็เชื่อในสิ่งที่เราบอกมันนะคะอย่างติน่าเวลาเรียนภาษานะไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามติน่าไม่เคยมีในหัวเลยนะว่ามันยากไม่เคยคิดเลยว่ามันยากถ้าสมมติว่ามันยากนะติน่าจะพยายามไปหาทางที่มันง่ายกว่านั้นนะคะเช่นสมมติว่าติน่าเนี่ยเรียน grammar เรียนไวยากรณ์แล้วเห็นว่าโหแม่งยากจังวะติน่าจะพยายามหาเว้ยมันมีอะไรที่มันง่ายกว่านี้ไหมวะมันต้องมีดิใครแม่งจะมานั่งทำอะไรยากๆแบบนี้ได้ตลอดวะเข้าใจว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาที่ติน่าสอนเนี่ยจะเห็นนะในคลิปติน่าในช่องติน่าเนี่ยมันจะดูง่ายมากเลยอะไรก็ดูง่ายอ๋อมันมีแค่นี้เหรอวะอ๋อเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าติน่าเคยเรียนยากๆไงเราก็คิดแบบนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะยากแบบนี้ได้ตลอดมันเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวเราไปลองหาดูแล้วก็ไปหาในหนังสือบ้างเปิดในอินเทอร์เน็ตบ้างมันต้องมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ดิวะ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นโอเคต่อไปข้อ7นะคะก็คือใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆเนี่ยแล้วมันจะเป็นธรรมชาติเองซึ่งวิธีนี้นะมันเป็นแบบเป็นความจริงกับทุกสิ่งที่เราฝึกเลยอะต่อให้เราจะฝึกมาได้เยอะต่อให้เราจะอ่านหนังสือมาเยอะขนาดไหนเข้าคอร์สเยอะขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่ได้ลงมือทำเราก็ไม่สำเร็จนะคะเหมือนเวลาเราจะฝึกว่ายน้ำอะถ้าเรามัวแต่อ่านหนังสือวิธีการว่ายน้ำอะถามว่าจะว่ายได้ปะไม่ได้เราต้องเอาไปปฏิบัติใช่ไหมเราต้องลงมือทำเราต้องกระโดดลงสระเลยนะคะการพูดภาษาอังกฤษก็เหมือนกันถ้าใครไม่มีเพื่อนเราอยากจะพูดเองพูดคนเดียวก็พูดได้เราก็พูดคนเดียวก็พูดได้ติน่าก็เคยพูดคนเดียวมาก่อนแล้วพอเจอฝรั่งเนี่ยเช่นสมมติว่าฝรั่งมาถามทางเนี่ยปกติคนไทยทำไมหนีใช่ไหมหนีเอ้ยฝรั่งมา <laughs> เราจะเดินหนีไว้ก่อนเลยถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยคืออะไรถ้าถือแผนที่มาหนีก่อนเลยรู้เลยเดี๋ยวต้องเดินมาถามใช่ไหมหรือถ้าเดี๋ยวนี้ก็อะไรถือโทรศัพท์มาใช่ไหมมี GPS อะไรเงี้ยแล้วมองหน้าเราแล้วก็แบบ ไม่ว่างไม่ว่าง <laughs> แล้วแบบว่าก้มหรือบางทีแบบนั่งอยู่ก้มหน้าก้มตาทำอย่างอื่นเลยบางทีก็แกล้งโทรศัพท์อะไรเงี้ยหาใครก็ไม่รู้นะเนี่ยเห็นไหมเราเนี่ยบางทีมีโอกาสนะแต่เราก็ทำไมเดินหนีเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยพุ่งเข้าใส่เลยนะ <laughs> เจอฝรั่งพุ่งเข้าใส่เลยหรือตอนที่ติน่าฝึกใหม่ๆนะคะติน่าก็ฝึกที่โรงเรียนเนาะก็ตอนนั้นจะมีครูต่างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นครูฟิลิปปินส์นะคะหรือว่าครูอเมริกันติน่าก็เดินไปหาเขาติน่าก็ไปทักเขาแล้วก็ตอนทักแรกๆมันก็ไม่ใช่ว่า perfect นะคือตอนทักแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ hi how are you แล้วเขาก็ตอบอะไรมาก็ไม่รู้คือแบบเยอะมากๆเลยแล้วติน่าก็ตกใจตกใจทำไงก็เดินหนี แต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกท้อหรืออะไรไหมก็ไม่ก็คิดกับตัวเองว่าเอออย่างน้อยเราก็รวบรวมความกล้าได้เราไปพูด hi how are you ได้เออนะคะ เห็นไหมให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็ทำไมเราก็กลับไปใหม่ แทนที่เราจะเอามาคิดแบบทำร้ายตัวเองอะเป็นปมฝังใจนี่ไงฉันก็พูดไม่ได้เขาพูดอะไรมาก็ไม่รู้ฟังไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้กำลังใจตัวเอง เพราะว่าตอนที่ตินารวบรวมความกล้าไปคุยกับครูฝรั่งคนนั้นนะคะตินาใช้เวลา 3 เดือน 3 เดือนในการรวบรวมความกล้าเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้กำลังใจตัวเองเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากเรียนเป็นคอร์สเลยก็อย่างที่บอกนะคอร์ส The Secret English นะคะเรียนภาษาอังกฤษจากกฎแรงดึงดูดสำหรับวันนี้นะคะตินาก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ช่อง TiNathan Channel นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Love, love, love. Love, love, love.